ดังชั่วข้ามคืนเนาะครับเนาะ สำหรับศิลปินหน้าใหม่นะครับที่กำลังเกิดในวงการนะครับ ซึ่ง เพจนะครับ ที่มี ปัญหากันมานะครับเพิ่นก็ได้เอามาเว้า เรื่องราวนะครับ เพิ่น ก็คงสิ งงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่ะครับ เออเพิ่นบอกนะครับจ้างที่ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เอาเพลงที่ตัวเองร้องขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าแล้วค่อยบอกว่า เพลงตัวเองมีกระแสเนาะครับ หลังจากนั้นเด้อครับผมสิบอกเลยว่า ยังคงโพสต์อย่างต่อเนื่องนะครับ บอกว่าพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตพลิกวิกฤตให้เป็นวิบัติ พลิกวิบัติให้เป็นวินาศสันตโรของแท้เนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นสิซื้อหาไผก็คงสิพ่อเดาๆทางกันเนาะครับเนาะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นก็มีการ โพสต์อย่างมั่นใจอยู่นั่นนะครับว่าตัวเจ้าของก็ ร้องเพลงนะครับ มีกระแส คนก็ตอบรับเป็นอย่างดีร้องเองร้องให้เพื่อนครับดังชั่วข้ามคืนนะครับ แล้วก็โพสต์นี่นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เป็นประเด็นนะครับ ที่เพจ เพิ่นก็เอามาเว้าต่อเนื่องเนาะครับเนาะว่า เฮาก็กินอิ่มนอนหลับนะเพราะเราก็ยังมั่นใจว่าเดี๋ยวสังคมสิลงโทษพวกคุณเอง ถ้าแบบนั้นเรียกว่าเสียงร้องเพลง กูก็เป็นนักร้องเสียงเพราะได้เหมือนกัน เพราะอิหยังถึงร้องอ่า กูว่าที่เสียงเพี้ยนเป็นเพราะไมค์บ่ดี หรือว่าเพราะนักร้องระดับนั้น ถ้าเสียง ห่วยแบบนั้น เขาคง บ่รับมาเป็นผจก.หรอกนะครับ ถ้าเป็นกูนะกูบ่กล้าร้องเลย คงไม่ได้ร้องด้วย เพราะ กูร้องที่ไรเพื่อนชอบพูดว่า มึงหยุดมึงเอาไมค์มาให้กูเดี๋ยวนี้ อืมเนาะครับเนาะ อ่า ว่ากันไปล่ะครับ มันก็ยังคงต่อเนื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่ เอารูปภาพนะครับไปแขวนในโพสต์นะครับทำให้คนเข้าใจผิดกันว่า เพจนี้หรือว่าสิขยี้ผู้ใดบ่นะครับเนาะ แม่นเรื่องจริงสิเป็นจังไดนะครับเพิ่นก็ได้เอามา ขอโทษขออภัย กันแล้วล่ะครับเพิ่นบอกว่าเข้าใจผิดกันเนาะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็คง บ่ได้ตั้งใจเอ่อก็คงสิสื่อความหมายไปหาเพจอื่นแต่ว่ามันบ่แม่นครับอืมมันบ่แม่นเจ้าของเพจเออแล้วเพิ่นก็ยังมาเว้ากันอีกเนาะครับว่าการขอโทษให้ขอโทษแบบใดเพิ่นว่าตอนโพสต์ขอกำลังใจพิมพ์ยาวได้แต่โพสต์ขอโทษทำได้แค่นี้อีโมจินะครับรูปพนมมือขอโทษจากใจแบบใดเนาะครับเนาะกูต้องการพิมพ์ขอโทษอย่างเป็นทางการให้ชิมิหรือว่ากูพิมพ์แล้วเหรอก๊อปโพสต์กูไปแช่หน้าเฟซขอโทษกูแล้วกูก็ยกโทษให้จากการพิมพ์ของตัวเจ้าของเองบ่นะครับเพิ่นมองว่าการที่สิขอโทษเนี่ยเพิ่นต้องพิมพ์ให้แม่นบ่หรือว่าเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะนี่คือเจ้าของเพจเนี่ยเพิ่นสื่อนะครับตอนนี้ว่าใจจริงๆเนี่ยสำนึกจริงๆนี่ต้องการขอโทษจริงบ่คือบ่โพสต์อย่างเป็นทางการแค่แชร์มาแบบนั้นมันแล้วๆบ่นะครับมันจบแล้วบ่จังซั่นเนาะครับเนาะนั่นคือที่เพิ่นโพสต์ออกมานะครับเพิ่นมองแบบนั้นหรือว่าผู้ใดมองแบบใดอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแล้วเออมันแล้วมันจบก็บ่เป็นหยังครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับของผู้ที่ถูกเอาออกมาเว้ามาว่าเฮาก็สิไปว่าเพิ่นจั่งซั้นบ่ได้เด้ครับลองว่าเป็นเฮาเบิ่งติเฮาพอใจบ่ในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นมันสื่อความหมายอิหยังเฮาก็คือบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้วก็อยู่ของลาวมองๆแม่งๆนะครับส่วนตัวแต่ว่าถูกเอาออกมาเว้ามาว่าเออมาถามว่านี่คือไผเมื่อสิบปีที่แล้วนั่นมันคือหยังไงนั่นล่ะครับเมื่อโตเจ้าของบ่เป็นคนถูกนะครับมันก็เลยสิบ่รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดน่ะต้องการอิหยังกันแน่จุดประสงค์หยังคือเอารูปเพิ่นออกมานะครับหรือว่าต้องการเฮ็ดอิหยังบางคนก็มองหลายแนวนะครับเหยียดบ่เพศบ่จั่งซี้แหมครับที่จริงนั่นล่ะครับไปเบิ่งคอมเมนต์เด้อมันคนละอย่างคนละแนวเด้อความคิดมันแตกต่างกันเด้ออืมมุมมองบอกเลยว่าบางเทื่อมันสื่อความหมายได้หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะเข้าใจว่าสิ่งที่เฮ็ดเนี่ยบ่ได้ต้องการอิหยังเออหรือว่าต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเพจอื่นก็บ่ฮู้นะครับแต่สิเฮ็ดออกมาเพื่อหยังก็ยังบ่เข้าใจเนาะครับเนาะคนยังงงอยู่ครับว่าสิ่งที่เพิ่นเอาออกมาโพสต์นี่ถามหาคนนี้เฮ็ดหยัง หรือว่าสิเป็นเพจที่เจ้าของตามหาอยู่น่ะ เพื่อสื่ออิหยังเนาะครับเนาะ นี่คือคนยัง ยังตั้งคำถามนะครับว่า เพื่ออิหยังกันแน่ จุดประสงค์ของ ของการโพสต์ครั้งนี้ หรือว่าต้องการ ทายซื่อๆบ่ ว่าแม่นผู้ใด บุคคลในภาพนี้คือใครจั่งซี้บ่ เกมพันหน้าจั่งซี้บ่ โอ้ มันบ่แม่นรายการทีวีที่แสดงความ แบบจั่งใดล่ะ ให้มันบันเทิง ให้มันค้นหาปริศนาจั่งซั้นเดะครับ มันก็บ่แม่นเนาะ สิมาเฮ็ดแบบนี้ เออ ก็เลยว่า เอ้า คนก็เลยมองว่า เอ้า มันบ่แม่นรายการที่บอกทีวีที่ต้องการ หาคำตอบแบบนั้นนะ เอาก็ว่ากันไปล่ะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็แล้วไป เพิ่นก็บอกว่าเป็นบทหลอกบทเรียนเนาะครับ ถ้าบทเรียนดูหลายมันซ้ำๆซากๆ คนก็มองว่ามันคักกว่านั้นนะครับ บ่แม่นบทเรียนเดะ มันเกินกว่านั้นอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็คง เบิ่งต่อไปล่ะครับว่า เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะครับเนาะ แต่เพจเพิ่นก็ยังบอกเลยครับว่าต้องการคำขอโทษแบบใด ในสิ่งที่เฮากระทำลงไป กองแตกยังมีคือเก่าครับ พยายามบอกกันแหน่ติ เออ มัน มันยังบ่ สิว่าจั่งใดล่ะ คือเฮ็ดอิหยังก็สิดีเบิดจั่งซี้แหม เอามาทายกันแชร์กันสนุก เออ ม่วนซื่นโฮแซวกัน สุดท้าย แป๊กครับ มุกแป๊กบาดนี้ นี่ล่ะครับ ขำบ่ออกแล้วตอนนี้ มัน ตัวเจ้าของถูกแบบนี้ คนนี่ ว่าจั่งใดล่ะครับบาดนี้ ไปฟ้องเขาแน่ นั่นล่ะครับ มันคือสิ่งกลับกัน ถ้าหาเพิ่นฟ้องมา มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ บางเทื่อมันก็บ่ได้อยากให้ฟ้องกันดอกครับ อืม บางเทื่อก็สิเข้าใจผิดจริงๆเนาะครับเนาะ แต่สิ่งที่คนสงสัยก็คือเฮ็ดเพื่ออิหยังครับ นี่ยังหาคำตอบกันอยู่ครับ ผู้ใดรู้นี่บอกแหน่ครับ